สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeamครับ เช่นเคยฮะ เปลี่ยนบรรยากาศ มาดูที่เทมั่งครับ ที่เทงานหลวงของหัวหน้าจร๊ย นี่แหละฮะ ตรงนี้แหละ ที่ผมบอกว่า ดินที่เหลือในงานหลวง มีเท่าไหร่ จะมาอยู่ที่นี่หมดแล้วครับ นี่เริ่มขึ้นชั้นสองแล้วนะ นี่ นี่ครับเมื่อวานนี่เมื่อคืนนี่ฝนตก เช้ามานี่ก็ ไม่เป็นไร แต่เหนื่อยรถไถหน่อย เพราะว่า เทไปดันไปครับ เปิดให้มันกว้างก่อน แต่ถ้าฝนไม่ตกเมื่อไหร่ก็สบายเมื่อนั้นแหละ เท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 ทีละชั้นทีละชั้น แล้วก็ ปาดยอดเอา แล้วก็ขึ้นอีกชั้นหนึ่งไปเรื่อยๆฮะ รับรอง สูงเท่าภูเขาแน่ อ่ะวันนี้ไม่ใช่เจ๊พึ่งแจกตั๋วนะ เจอพี่หนุ่มเราวันนี้มาทำหน้าที่แทนครับ อ้าวแล้วใครขับรถไถเนี่ย โอ้ ลูกชายหัวหน้าจร๊ยฮะ นี่ลูกชายหัวหน้าจร๊ย ปิดเทอมมาอยู่กับพ่อกับแม่ หัวหน้าจร๊ยเอามาด้วยครับ เอามาได้หลายวันแล้วแต่ไม่เห็นเองนั่งแต่หน้าหกล้อฮะ โดยมากจะอยู่หน้าหกล้อเจ้ารถคงคอยฮะ ลูกชาย ลูกชายหัวหน้าจร๊ยเรา วันนี้แม่บอกว่า ให้มาฉีกตั๋วแทนแม่หน่อยแม่กำลังทำกับข้าว อ่า นี่ หัดตั้งแต่นี่เลยอีกสักหน่อยก็เก่งเหมือนพ่อ พ่อพันธุ์ดีลูกพันธุ์ดี เอ้ยพ่อพันธุ์ดีลูกต้องเก่งอยู่แล้ว เหมือนไก่ชนแหละ ได้พ่อพันธุ์ดีแม่พันธุ์ดี อีกสักหน่อยก็เก่งฮะ อืม นี่ ดูไปนะครับเพราะว่า อย่าไปคิดอะไรมาก เด็กกำลังหัดขับรถไถครับ เดี๋ยวจะบอกว่าโอ๊ยทำไมดันแบบนี้ ลูกชายหัวหน้าจร๊ยครับหัด เพราะว่ามันไม่ต้องใช้อะไรมากไม่ต้องใช้สมองมากเท่าไหร่เพราะเป็นพื้นที่โล่งๆอาศัยแค่ล้มดิน ล้มกองดินให้ลาบเป็นหน้ากองก็พอแล้ว พอให้หกล้อขึ้นมาแค่นั้นก็พอไม่ต้องใช้อะไรมาก ก็เลยให้ฝึกไปเลยนี่ ฝึกไปในตัว เอ๊ะเห็นไหม ที่เทก็อยู่ตรงนี้แหละใกล้ๆนี่แหละดูดิหัวหน้าจร๊ยกำลังตักนั่นแหละ อ้าว เจ้าอาเป็นอะไรอีกนะ ไม่เป็นไรครับมันไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วติดตรงไหนเทตรงนั้นเลย นี่ เจ้าอาร์มเราติดตรงนั้นแหละดูที่ว่าจะขึ้นไหม โอ้โอ้โอ้ ยกล้อเลย ใหญ่ โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นให้ดำลงก่อน ดำลงก่อนครับอันตรายอย่าไปดิ้นมีโอกาสพลิกคว่ำได้ อย่าเอารถไถดันท้ายแป๊บเดียวก็ได้แล้ว นี่แหละครับทำงานหลังฝนตกย่อมมีอุปสรรคเป็นธรรมดา อ่ะเสียงนี้คุ้นๆ เบิ้ลรถเบิ้ลท่อเนี่ยอ๋อเจ้าต้ามาแล้วนี่ จนผมนี่จำได้นะ เสียงเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลเนี่ยสไตล์การขับไม่ใช่ใครครับ เจ้าต้าตีนเปล่าเจ้าของฉายาคนขับรถไถไม่ใส่รองเท้า ใช้แต่ตีนเปล่าฮะ พูดคำหยาบใช้เท้าเปล่าดีกว่า อ่าเดี๋ยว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 ใช้วิธีดีดเอาดีกว่า ดีดครับดีด เอาพานเนี่ย เอาฝาท้ายค้ำกับพานครับดีดให้ล้อมันลอยสักหน่อยแล้วก็ใส่เกียร์เลยเดินหน้า นี่ โอ้โหนี่ความแรง สุดยอดสุดยอด แรงจริงๆ เฮ้ยระวังรถซ้ายนะ ระวังรถมาทางซ้าย อ้าวกลับไปแล้ว ดันได้แค่สองสามกองกลับไปแล้ว ลูกชายหัวหน้าจร๊ย ไปหาแม่แล้วฮะ เฮ้ยเฮ้ยจะมาตรงไหนอ่ะ นี่แหละครับ ที่เทตรงนี้ จะสูงขนาดไหนเอาเอายุบอีกแล้วดำเลยดำเลย เอ้ยเอ้ยอย่าดิ้นอย่าดิ้น นี่ คันสีเหลืองก็ตะแคงเหมือนกัน โอ้โหยกดำเลยฮะยกดำเลย ดีดจนขึ้นเลยฮะ ใช้วิธีเดิมครับ ใช้วิธีในการดีดเหมือนเดิมครับนี่ ค่อยๆถอยไปค่อยๆถอยไปฮะ ฮะ อ๋อตุ๊กตาหลุด นี่ตุ๊กตาอยู่หน้ารถไถมีอยู่สามตัวหลุด อ่ะใส่ไว้ใส่ไว้ มันก็ดิ้นไปดิ้นมาต้องแต้งต้องแต้งต้องแต้งอยู่นะ เอออ่ะ เทไปอีกแบบหนึ่ง รู้สึกว่าหกล้อนี่จะหายไปคันหนึ่งนะ หายคันเจ้าเล็กครับหรือเจ้าทะเลซ่ากำลังไปเอาท่อซิ่งไปส่งบริษัทครับ ลืมบอกไปว่า ท่อซิ่งหัวหน้าจร๊ยยกไปแล้วนะ ยกเอาไปเก็บไปแล้วครับไปเก็บอยู่ที่บริษัทนั่นแหละ เจ้าเล็กก็เลยว่าเอาท่อซิ่งไปเสร็จแล้วถึงจะมาขับเจ้าทะเลซ่า ตอนนี้รถก็เหลืออยู่ห้าคันเอออย่าลงมาลึกอย่าลงมาลึก รถไถเรามีอยู่ นี่ขนาดห้าคันนี่ไม่พอนะไม่เหมือนเมื่อวานเมื่อวานนี่ตักไม่หยุดเลยนี่ยังมีจอดรอบ้างเจ้าปีศาจเรา นี่จอดรอฮะอ่าพอดีเจ้าอาร์มเข้าไปพอดีฮะ อ้าวบีบแต่เลยให้ลบ เอบุญรอดนี่เกะกะขวางทางเขาหรือเปล่าเนี่ย อ่ะถอยมาเลยถอยมาเลย มาอยู่ด้านนี้ดีกว่า อ่ะคิวต่อไปเซมาคุเตะเราฮะ รถก็ไปจอดรออยู่ตรงนั้นแหละเพราะว่าต้องถอยเข้าไปทีละคันทีละคันครับเพราะว่า อีกด้านหนึ่งยังไม่ได้ปาดมันลื่นอยู่ก็เลยเข้าไปไม่ได้เลยต้องเข้าไปทีละคันครับที่หน้างานที่เจ้าปีศาจอยู่ อ่ะเทตรงนี้แหละเซมาคุเตะ เหลือคันเดียวนะ ที่ยังคงอยู่ฮะคันนี้แหละ จะอยู่จนเสร็จงานเลยนี่จะอยู่ช่วยหัวหน้าจร๊ยจนเสร็จงานเลยครับเจ้าเซมาคุเตะของบุญรอดดั้มTeam ครับเบอร์สาม ไม่ใช่เบอร์กระมดนะเบอร์สาม โอ้หาเสียงหรือเปล่าบุญรอด มีบอกเบอร์ด้วย โอ้อากาศนี่ร้อนอบอ้าวจริงๆฮะ ผมคิดว่าน่าจะไม่รอดนะ อะไรไม่รอดฝน ผมคิดว่าฝนจะต้องมาอีกแน่นอนร้อนแบบนี้ ร้อนแบบอบอ้าว ได้ข่าวว่าพายุเข้าจนถึงวันที่หก วันที่หกนี่ก็นี่แค่วันที่หนึ่งเอง อีกห้าวันฮะ กว่าจะออกไปหมด อ่ะมาแล้วครับได้เจ้าต้าดันแล้ว เนี่ยแหละปาดไปเรื่อยปาดไปเรื่อยฮะ พอเสร็จแล้วนี่ก็เทอัดกองเลยถ้าฝนไม่ตกนะปาดยอดวิ่งขึ้นอีกชั้นหนึ่ง รับรองสูงเข้าภูเขาแน่ที่เทตรงนี้ นี่ฮะดันไม่ต้องอะไรมากล้มแต่กอง ขอให้หกล้อ ขึ้นมาได้ก็พอ ติดตรงไหนดำตรงนั้น อ่ะมาดูเจ้าอามครับว่าจะพลาดท่าอีกไหม จะยุบจะตะแคงอีกหรือเปล่า อ้าว ไอเราก็นึกว่าจะขึ้นมาข้างบน อ๋อเทตรงนั้นเลย ดินนี่ผสมหินดำมาด้วยนะเนี่ย ตรงนี้ก็มีลูกรัง อ่าถอยมาแล้วฮะ นี่ นี่พนักงานโบกอย่างนี้ดี นอกจากไปที่เทที่เหนือคำสั่ง นั่นแหละถ้าเหนือคำสั่งมีโอกาสจมได้ถ้ามาตามที่เขาโบกนี่น้อยนะที่จะจม อ่ะนี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งครับที่บุญรอดพามาดูที่เทงานหลวงหัวหน้าจร๊ย ดินมีอยู่เท่าไหร่ใส่ตรงนี้ให้หมด เดี๋ยวคลิปนี้บุญรอดขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับขอบพระคุณมากเลยครับ ที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มTeamครับ สำหรับคลิปนี้บุญรอดสวัสดีครับ